สวัสดีครับจากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทาครับผม วันนี้นะครับก็ได้มาส่งสินค้าทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะครับ ก็ มาดูกันครับว่ามีอะไรกันบ้างครับ ตัวแรกก็จะเป็นผานพวนนะครับเข้าร่องมันร่องอ้อยใส่รถไถนาเดินตามนะครับผานพวนนี้จะเป็นสองขานะครับสองขา หัวหมูครับผม ขาก็สามารถสลับกันได้นะครับซ้ายขวาได้นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็สามารถเลื่อนปรับขยับได้นะครับนี่ครับขัดน็อตออกสี่ตัวเลื่อนปรับได้นะครับ นี้ก็ส่งลูกค้า จังหวัดนครราชสีมานะครับ นครราชสีมาทั้งสองนะครับตัวนี้ก็เป็นห้าขานะครับนี่ครับอันนี้เป็นห้าขา ห้าขาก็เลื่อนปรับได้นะครับนี่ใส่รถไถนาเดินตามครับ ตอนนี้ก็ส่งจังหวัดชัยภูมิครับนี่ ส่งลูกค้าจังหวัดชัยภูมิครับ ห้าขาเหมือนกัน ความกว้างนะครับประมาณเก้าสิบเซนนะครับกว้างประมาณเก้าสิบเซนนะครับนี่ มุมมุมนี้นะครับมุมซ้ายมือถึงมุมขวามือครับ กว้างเก้าสิบเซนนะครับ มีทั้งสองขาแล้วก็ห้าขานะครับนี่ นี่สองขาห้าขา แล้วก็เป็น เครื่องหยอดข้าวครับผมใส่รถไถนาเดินตามนะครับนี่ หกแถวจานคู่ครับหกแถวจานคู่แบบบูทนะครับแบบบูท ใช้ดีนะครับหมุนกิ้งดีนะครับแบบบูท รุ่นนี้จะเป็นเป็นสีส้มนะครับสีส้มก็สีส้มกับสีเขียวก็ไม่ต่างกันครับต่างกันแค่สีอย่างเดียวนะครับทุกอย่างทำงานเหมือนกันหมดนะครับ แต่ทางร้านก็ทำออกมา หลายสีนะครับ อันนี้ก็ส่งลูกค้าจังหวัดนครราชสีมาเหมือนกันนะครับหกแถวจานคู่ครับ อันนี้ก็เป็นสีใหม่ครับสีเขียวนี่ก็ส่งลูกค้า เอ่อจังหวัดบุรีรัมย์ครับ นี่คือด้านหน้าครับ จังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็ ตัวนี้ก็ส่งที่ เอ่อขอนแก่นครับอีกเครื่องหนึ่งนี่ขอนแก่น นะครับทางไปรษณีย์นะครับเก็บเงินปลายทางครับผม เครื่องหยอดข้าวรุ่นนี้ก็จะหน้ากว้างหนึ่งเมตรสามสิบนะครับหน้ากว้างหนึ่งเมตรสามสิบ ระหว่างห่างของขาจะอยู่ที่ ยี่สิบห้าเซนนะครับ ยี่สิบห้าเซนระหว่างห่างของขา นี่ครับของขานี่ครับยี่สิบห้าเซน จานแหวกแบบบูทขนาดแปดนิ้วนะครับแปดนิ้ว นี่ครับแปดนิ้ว บูทหมุนได้นะครับผม นี่ ถังข้าวก็จะถังใส่ได้ถังละสิบกิโลขึ้นไปนะครับ ใส่ได้ถังละสิบกิโลขึ้นไปครับ สองถังก็ประมาณยี่สิบกิโลขึ้นไปครับ เป็นสินค้าขายดีนะครับ เครื่องหยอดข้าวนะครับ เราส่งได้ทั่วไทยนะครับเก็บเงินปลายทางครับผม นี่ครับสินค้าที่มาส่งวันนี้ครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ก็สามารถโทรสอบถามหรือว่าสั่งจองกันเข้ามาได้ครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า สอง สอง สี่ ครับผม ทางร้านมันมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ